วันนี้มาผ่อมากอยช้างนะเจ้า วันนี้มาผ่อย่ามช้างเนาะ ช้างนากาไทยแลนด์เนาะ อันนี้มันจะมีผ้าทอเนาะ ทอลายกำว่าไทยแลนด์ ตั๋วนี้เป๋นรหัส T5 นะเจ้า ตั๋ว T5 นี่จะลวดลายแบบนี้เนาะ เป๋นผ้าทอ ตังในจะเป๋นแบบนี้ ซับในอย่างดี แล้วก็มีซิปตั๋วใหญ่แบบนี้นะเจ้า อันนี้คือซิปตั๋วใหญ่เนาะ ตังหน้าจะมีช่องแบบนี้ เอาไว้ใส่กุญแจรถ ใส่ตังเหรียญ ใส่ของใจ๊สัมภาระ ล้วงหยิบง่ายเนาะ ตังในก็จะมีช่องซิปหื้อนะเจ้า เอาตังในเป๋นช่องซิปใหญ่แบบนี้เนาะ ปากกระเป๋ามีซิปว่าอั้นนะเจ้า อันนี้รหัส T5 นะเจ้า สายยาวสะพายครอสบอดี้ได้นะเจ้า ตั๋วนี้ความกว้างอยู่ตี้ กว้างนะเจ้า ประมาณ 12 นิ้วนะเจ้า ประมาณ 12 นิ้ว สูง 12 นิ้วเนาะ อันนี้ใส่กระดาษ A4 ได้ อันนี้เป๋นตั๋วรหัส T5 เนาะ T ก็คือไทยแลนด์ 5 นั่นเองนะเจ้า อันนี้เป๋นไทยแลนด์ T1 นะเจ้า รหัส T มันจะเป๋นไทยแลนด์แบบนี้ ก็เลยย่อมาว่า T เนาะ มันจะเหลืออยู่สองแก่นสองลายนะเจ้า ตังหลังของรหัส T เป๋นผ้าทอนากาแบบนี้ ความเป๋นเอกลักษณ์ของผ้าทอนากาก็คือเป๋นสีสันสวยงามเนาะ ตังในจะเป๋นแบบนี้ ตังในซับในอย่างดีอย่างหนา เป๋นรูปใบไม้แบบนี้นะเจ้า ซิปปากกระเป๋าหื้อแบบนี้เนาะ รูดได้นะเจ้า รูดสบายเลย อันนี้สั่งตัดมา เฮาจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของซิปเนาะ อันนี้ซิปตั๋วใหญ่นะเจ้า นี่รูดได้ ช้างนากา ช้างสีขาว เป๋น T1 นะเจ้า รหัสมัน T1 เน่อ อันนี้ตังหลังงาม แต่ละลายแต่ละใบจะบ่เหมือนกั๋น อันนี้รหัส T จะเหลืออยู่สองแก่นสุดท้ายเนาะ ใผใค่ได้ก็ CF ย้อนหลังได้นะเจ้า CF ย้อนหลังได้เนาะ อันนี้เป๋นรหัส T T1 กับ T5 กว้างอยู่ตี้ 12 นิ้ว สูง 12 นิ้วเนาะ รหัส E จะเหลืออยู่ประมาณสามแก่นนะเจ้า ลายเดียวกั๋นนะเจ้า มันจะเหลืออยู่สามแก่นเนาะ จะเหลืออยู่สามแก่น รหัส E ช้างสีขาวเนาะ E5 นะเจ้า จ๊างสีขาว จ๊างเตะบอล ตังหน้าจะมีซิป ซิปเป๋นซิปตั๋วใหญ่ ฮูดง่ายนะเจ้า แบบนี้เนาะ ตังในหื้อผ่อนะเจ้า ซับในบ่เหมือนกั๋นสักแก่นสักลายสักใบนะเจ้า ตังในเป๋นแบบนี้ ตั๋วซิปจะเป๋นซิปตัดนะเจ้า มีความแข็งแฮง นี่แบบนี้เลย กว้างจะอยู่ตี้ 12 คูณ 12 นิ้วเนาะ ใผชื่นชอบรหัส E5 ก็ CF เข้ามาได้นะเจ้า 159 บาท จัดส่งฟรีเนาะ อันนี้รหัส E6 นะเจ้า จ๊างเตะบอล เป๋นอิริยาบถนึ่งของจ๊างในก๋านแสดงจ๊างแถวๆ จ๊างสุรินทร์แบบนี้นะเจ้าเนาะ ฟาร์มช้างอันนะเจ้า ตังหลังจะเป๋นผ้าทอสีดำ ตังในจะเป๋นผ้า คล้ายๆ กับผ้าอินเดียเนาะ ตั๋วซิปจะเป๋นซิปตั๋วใหญ่ ฮูดคล่อง ฮูดง่าย ฮูดปื๊ดได้แบบนี้นะเจ้า สายก็จะเป๋นผ้าทอสีดำแบบนี้เนาะ จ๊างเตะบอลนะเจ้า พื้นจะเป๋นสีแดง จ๊างจะเป๋นสีขาว ตังในก็จะเป๋นผ้าแบบนี้ มันเป๋นซับในตี้บ่เหมือนกั๋นเนาะ ซิปฮูดปากกระเป๋าแบบนี้นะเจ้า ตังหน้าเฮาสามารถใส่ของสัมภาระได้ ช่องใหญ่สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้เนาะ ใส่กระดาษ A4 ได้ ตั๋วนี้รหัส E6 นะเจ้า อันนี้เป๋นช้างสีแดง ช้างขาวพื้นแดงเนาะ ลายหน้าเดียวกั๋น แต่ว่าความแตกต่างก็คือผ้าทอนั่นเองนะเจ้า อันนี้คือตังหลัง สายจะอยู่ตังในแบบนี้เนาะ สายซับในเป๋นขน เป๋นรูปขนนกแบบนี้ ยังหนาเลยนะเจ้า หนาปึ๊กเลย อันนี้คือซิป ซิปฮูดได้เนาะ ตังในก็จะมีแบบนี้หื้อนะเจ้า ปากกระเป๋าเนาะ มีซิปหื้อนะเจ้า ตั๋วนี้นะ อันนี้คือช้าง E รหัส E7 เนาะ ลายนี้จะเหลืออยู่สามลายเนาะ สามลาย รหัส E5 ต่างกั๋นตรงผ้าทอด้านหลัง รหัส E6 ต่างกั๋น อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบผ้าทอสีดำเนาะ แล้วก็สีแดงนะเจ้า อันนี้คือ E7 เนาะ จะมี E5 E6 E7 E นะเจ้า E11 นั่นเองเนาะ มาในเรื่องของนกฮูก ลายนกฮูกจะเป๋นลายนกฮูกแบบนี้ ลายนกฮูกแบบนี้
ใบยาว เนาะใส่กระดาษ A4 6 บางกัน
ขนาดจะอยู่ที่ 12 คูณ 12 นิ้ว ตังในจะเป็นแบบนี้
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบผ้าทอสีดำเนาะ แล้วก็สีแดงนะ
ความงามของ
คือ E7 เนาะจะมี
นกฮูกเนาะ
E5 E6 E7 E นะจ๊ะเลือกเล่น
ความงามของนกฮูกความน่าฮักของนกฮูก แล้วก็ความทนทานของผ้าทอ
มาในเรื่องของนกฮูกลายนกฮูกจะเป็นลายนกฮูกแบบนี้
ย่าม นากา ปักหมุดก่อน
ลายนกฮูกแบบนี้ ใส่กระดาษขนาดจะอยู่ที่12คูณ12 นิ้วข้างในจะเป็นแบบนี้
ตุ้ง อันนี้คือกระเป๋า ย่ามพื้นเมืองเนาะ ตังหลังจะเป็นผ้าทอนากา สายยาวคอดบอดี้ได้ใส่กระดาษ A4 ได้ใส่กระเป๋าตังใบสั้นใบยาวได้หมดเจ้า ตังหน้ามีซิปฮื้อเนาะซิปสองช่องก็คือหนึ่งช่องด้านหน้าแล้วก็ซิปปากกระเป๋าเนาะ นี่ตังในหนาแข็งแรงนะเจ้าทนทานเนาะสวยงามสีสันโคตรน่าฮักเลย อันนี้คือฮอนกฮูกหนึ่งนะเจ้า อันนี้เป็นฮอนกฮูก 5 2 3 4ขายไปแล้วเหลือ5เนาะฮอนกฮูกเกาะกิ่งไม้แบบนี้นะเจ้าพอ ตั้งหลังจะเป็นแบบนี้เป็นผ้าทอนากา โทนออกแดงสลับลายแบบนี้เนาะมันเป็นผ้าทอเครื่องนะเจ้ามีความทนทานแข็งแรงใช้งานได้นาน ตั้งในก็จะเป็นผ้าซับในอย่างหนาแบบนี้ซิปก็จะเป็นซิปตัวใหญ่แบบนี้ ตั้งหน้าก็จะมีช่องซิปหูดง่ายแบบนี้นะเจ้า รหัสฮอนกฮูก5ใส่กระดาษ A4 ได้ใครที่ชื่นชอบงานย่ามนกฮูกก็ สามารถที่จะ CF ย้อนหลังได้เนาะฮอนกฮูก5ฮอนกฮูก6นะเจ้ามีนกฮูก2ตัวเนาะ ตั้งหน้าเป็นซิป ตัวใหญ่ ปากกระเป๋าก็จะมีซิปฮื้อแล้วก็ตั้งในก็จะเป็นผ้าซับในแบบนี้บ่เหมือนกันเลยเนาะ อันนี้คือฮอนกฮูก6นะเจ้าตั้งหลังก็จะเป็นผ้าทอแบบนี้ แดงสลับเหลืองเนาะ แบบนี้เลยใครที่ชื่นชอบก็ CF กันเข้ามาได้นะเจ้าเนาะฮอนกฮูก1ฮอนกฮูก5ฮอนกฮูก6นะเจ้าแล้วก็ฮอนกฮูก7เนาะฮอนกฮูก7เป็น นกฮูกเกาะกิ่งไม้นะฮักนะฮักแบบนี้ติดดอกไม้ตรงหัวอีก แบบนี้แล้วก็โทนพื้นผ้าทอจะเป็นสีดำ ผ้าทอนี้จะเป็นผ้าทอนากาของพื้นเมืองเชียงใหม่เนาะ ย่ามนี้จะมาจากเมืองแป้นะเจ้า ข้างในจะเป็นผ้าเหมือนผ้าอินเดียเลยเนาะ ผ้าสปันหรืออะไรอย่างแบบนี้แหละนะเจ้ามันเป็นแล้วแต่ใบเนาะมันจะบ่เหมือนกัน มีซิปฮื้อนะเจ้าหูดได้เนาะ หูดได้นี่ซิปตัวใหญ่ปรับเปลี่ยนมาในเรื่องของซิปต้นทุนก็จะ แตกต่างจากซิปทั่วไปเนาะ ก็คือเปลี่ยนซิปหื้อเป๋นซิปตั๋วใหญ่แบบนี้ เพื่อก๋านใจ๊งานได้เมินนานยิ่งขึ้นเนาะ ซื้อครั้งเดียวก็คุ้ม ใจ๊ได้เป๋นปี๋แบบนี้นะเจ้า ฮอนกฮูก 7 ฮอนกฮูก 8 นะเจ้า อันนี้คือฮอนกฮูก 8 ฮอนกฮูก 8 เป๋นนกฮูกแบบนี้ เกาะกิ่งไม้ เป๋นรูปหัวใจ๋ ตังหน้ามีช่องซิปหื้อนะเจ้า ตังในก็มีซับในแบบอย่างดีหื้อนะเจ้า ซับในมันตึงบ่เหมือนกั๋นเลยสักแก่นเนาะ นี่เป๋นซับในอย่างหนาอย่างดี แล้วก็ปากกระเป๋าก็มีซิปหื้อ อันนี้คืองานสั่งทำมาเนาะ คือย่ามนากามันจะมีขายทั่วไปอยู่ที่แล้วแต่ร้านเนาะว่าใช้ซิปตั๋วใหญ่หรือซิปตั๋วเล็กนะเจ้า แล้วก็ซับในเป๋นแบบใด อย่างหนาอย่างบาง อันนี้ก็แล้วแต่ละร้านเนาะ เฮาบ่สามารถที่จะหื้อใผมาชอบร้านเฮาได้ แต่เฮาก็โปรโมทสินค้าของเฮาไปต๋ามตี้เฮาเยียะนะเจ้า นั่นก็คือซิปตั๋วใหญ่เนาะ อันนี้ซับในนะเจ้า ซับในอย่างหนานะเจ้า แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบสินค้าร้านไหน สินค้าคุณภาพดีแบบใดก็ซื้อร้านนั้นได้เลยนะเจ้าเนาะ อันนี้ตังใน โอ้ ยังคือเลยนะเจ้า ซับใน ซับในหนา ซิปหนานะเจ้า ซิปใหญ่ อันนี้คือความทนทานของงานผ้าทอ ความน่าฮักของนกฮูก และก๋านใจ๊งาน สามารถใส่กระดาษ A4 ได้ อันนี้ฮอนกฮูก 9 นกฮูก 9 นะเจ้า ฮอ 9 เนาะ ใผชื่นชอบก็สามารถที่จะ CF กั๋นมาได้เนาะ ฮอนกฮูก 9 ฮอนกฮูก 8 ฮอนกฮูก 7 นะเจ้า ฮอนกฮูก 5 เนาะ ฮอนกฮูก 6 นะเจ้า อันนี้ฮอนกฮูก 1 เนาะ ใผตี้ชื่นชอบย่ามนกฮูกก็สามารถที่จะ CF กั๋นได้เลยนะเจ้าเน่อ อันนี้เป๋นช้างคู่นะเจ้า ตั๋วนี้ก็เป๋นซิปตั๋วใหญ่ เฮาก็สั่งหื้อเยียะซิปใหญ่หื้อลูกค้า เพราะว่าเฮาต้องก๋านซิปตี้มันมีความแข็งแรงทนทาน ซับในอย่างหนาหื้อนะเจ้า เป๋นผ้าทอแบบนี้ ผ้าทอนากา ผ้าทอเมืองเจียงใหม่แบบนี้ อ่ะ ซิปตั๋วใหญ่ ความแตกต่างของแต่ละร้านก็คือแล้วแต่ว่าสินค้าจะใช้ซิปตั๋วใหญ่เพื่อความทนทานหื้อลูกค้าใช้งานได้นานขนาดไหนเนาะ อันนี้คือ ชอช้าง 9 นกฮูก เอ้ย ชอช้าง 9 ช้างคู่แบบนี้นะเจ้า ช้างชูงวงเนาะ ช้างคู่ ชอช้าง 10 นะเจ้า เป๋นช้างเตะบอลสีแดง ตังหลังก็จะเป๋นผ้าสี ม่วงเนาะ เป๋นงานผ้าทอ ตังในก็จะเป๋นซับในแบบนี้ ซับในอย่างหนา ซับในเหมือนกั๋นหมดเลยเนาะ ต่างกั๋นตรงตี้ลายช้างด้านหน้า ขนาดจะอยู่ตี้ 9 คูณ 10 นิ้ว ตั๋วนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบใบเล็กนะเจ้า ขนาด 9 คูณ 10 นิ้ว ใส่สัมภาระได้ มีช่องสองช่อง ด้านหน้าหนึ่งช่อง ใส่กุญแจ ใส่กระเป๋าตังค์ใบน้อย หรือใส่เหรียญได้ ใส่เอกสารเล็กๆ น้อยๆ ได้นะเจ้า เพื่อความสะดวกก๋านจกก๋านล้วงเนาะ แบบนี้นะเจ้า ซิปตั๋วใหญ่นะเจ้า ใบเล็กแต่เฮาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของใส่ซิปตัด หื้อซิปมันก็เลยเป๋นซิปตั๋วใหญ่นะ เพื่อความทนทานของงานนะเจ้า เพื่อหื้อลูกค้าใจ๊งานได้ยาวนานขึ้นเนาะ อันนี้คือชอช้างสามนะเจ้า ช้างคู่เหมือนกั๋น ตังหน้ามีซิปหื้อนะเจ้า ซิปรูดได้เนาะ ซิปฮูดปื๊ดง่ายๆ นะเจ้า เพราะว่าสั่งเยียะซิปหื้ออย่างดีเลยเนาะ แล้วก็ซับในคออย่างหนาเลย เพื่อลูกค้าจะใช้งานได้นานขึ้นเนาะ ชอช้างสามนะเจ้า ตังหลังจะเป๋นผ้าทอแบบนี้ ชอช้างสามนะเจ้า เป๋นผ้าทอแบบนี้ หน้า เขาฮ้องว่าหน้า หน้าเฟซจะขายอยู่ตี้ 129 บาทเนาะ สำหรับใบน้อย ใบใหญ่ๆ จะขายอยู่ตี้ 159 บาทเนาะ ผ้าทอนากาจะมีความทนทานแข็งแรง เพียงแค่เฮาเปลี่ยนปรับในเรื่องของซับในและซิปเพื่อความทนทานยิ่งขึ้นนะเจ้า อันนี้ชอช้างสาม อันนี้ชอช้างแปดนะเจ้า ซิปตังหน้าหนึ่งช่อง ผ้าทอตังหลังเป๋นสีแบบนี้ สีผ้าทอตังหลังจะบ่เหมือนกั๋น ลายด้านหน้าก็จะบ่เหมือนกั๋น ความแตกต่างนะเจ้า เหมือนกั๋นอย่างเดียวก็คือซับในแค่นั้นเองเนาะ ใบน้อยจะใช้ซับในอย่างเดียวกั๋นนะเจ้า อันนี้ชอช้างแปด ช้างสีดำเนาะ พื้นสีแดงแบบนี้เลยเจ้า ชอช้างแปด ซิปตังหน้า แล้วก็ช่องซิปตังในบ่มีเนาะ มีแต่ช่องปากกระเป๋าเนี่ยเจ้า สองช่องก๋านใจ๊งานเนาะ
เพื่อความทนทานยิ่งขึ้นนะเจ้า
อันนี้คือชอช้างเจ็ดนะเจ้า ย่ามช้างมีขายอยู่ทั่วไป แต่วัสดุที่ใช้และสินค้าคุณภาพดีแบบใดก็อยู่ที่คุณเลือก ลูกค้าเลือกสรรในร้านนั้นๆ เนาะ ซับในใบนี้บ่เหมือนกั๋นนะเจ้า อันนี้ซิปจะเป๋นซิปตั๋วใหญ่แบบนี้เนาะ ซิปจะเป๋นซิปตั๋วใหญ่แบบนี้ ตังหน้าก็จะเป๋นซิปตั๋วใหญ่ ตั๋วนี้ขนาด อยู่ที่กว้าง 9 นิ้ว สูง 10 นิ้ว สูง 10 นิ้ว ตัวนี้จะเป๋นซิปตั๋วใหญ่ ตั๋วนี้เป๋นงานสั่งตัดนะเจ้า ถ้าเป๋นงานปกติทั่วไปมันจะเป๋นซิปตั๋วน้อยเนาะ สังเกตได้ง่ายนะเจ้า อันนี้คือช้างสีแดงชูงาเนาะ อันนี้คืองวง อันนี้คืองา <laughs> ชูงาเจ้า ตังหน้าก็จะมีช่องหื้อเอาไว้ใส่กุญแจรถ ใส่กระเป๋า เอ้ย ใส่กระเป๋าตังเหรียญเนาะ ได้ ตังในก็จะเป๋นแบบนี้ ซับในแบบนี้ สวัสดีเจ้า ทักทายกั๋นได้เนาะ อันนี้คือซิปนะเจ้า ความแตกต่างของย่ามก็คือก๋านใช้วัสดุหรือใช้ซิปและซับในเนาะ คือย่ามช้างมันมีขายอยู่ทั่วไป แล้วแต่สถานที่ท่องเที่ยวตวยว่าบางสถานที่ขายราคาเต้าใดเนาะ มันจะบ่เหมือนกั๋น อยู่ที่สินค้าของแต่ละที่พื้นที่หรือจะฮับมาจากไหน อันนี้คืองานสั่งตัด ซิปจะเป๋นซิปตั๋วใหญ่เนาะ ซิปจะเป๋นซิปตั๋วใหญ่ อันนี้คือ 9 คูณ 10 นิ้ว ใส่สัมภาระได้เยอะแยะมากมาย วันนี้ขอฝากสินค้าพื้นเมืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ๋กับลูกค้าทุกท่านตวยนะเจ้า ใผที่ชื่นชอบย่ามก็สามารถที่จะสั่งซื้อทางข้อความเพจได้นะเจ้า ผ่อฮูปตรงหน้าเพจได้เนาะ เพจสินค้าชาวเขากระเป๋างามเมืองเหนือ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า